ค่ะ
เห็นไหมคะตรงนี้ก็คือสันของของปลอกนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
พอดันไปปุ๊บเนี่ยถึงนี้ปุ๊บเนี่ยเราค่อยดันเข็มขึ้น มันจะให้เหลือผ้านิดเดียวเองนิดนึงแล้วก็ลง
เข็มต้องให้ชนกับตัวปลอกเหล็ก
ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่เดี๋ยวจะข้ามไป
แล้วก็ใช้ขอบ ขอบดันขึ้น
อือฮึใช้ขอบดันขึ้น ได้ยินเสียงกึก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 คือ
ขอบต้อง
เข็มมันชนกับขอบแล้ว
ชน
ขอบเนี่ยต้องดันไปให้ถึงตัวเข็มที่มันกำลังจะขึ้นมา
ใช่ จังหวะนี่ไหมพอเข็มลงปุ๊บเนี่ยมันอยู่ตรง
กึกกึก
พอเข็มลงปุ๊บมันอยู่ช่วงนี้
ค่ะ
เนี่ย พอรู้สึกว่าเข็มอยู่ตรงช่วงที่ตำแหน่งเมื่อกี้แล้วปุ๊บให้ดันเข็มเข้าไปแล้วก็งัดขึ้น
ค่ะ ดัน ดันเข็มเข้าไป
ต้อง
จนถึงขอบ
ต้อง
ไม่ใช่ ดันปลอกนิ้วมือให้ถึงขอบเข็ม
อ่า
นะให้ถึงเข็มอย่างเงี้ย
แล้วก็งัดเข็มขึ้น
แล้วงัดแล้วงัดเข็มขึ้น
ดันแค่ก้นเฉยๆ
ใช่ คือข้างนี้มันจะไปอย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาจะอยู่อย่างนี้
ต้องเอามือซ้ายให้สัมพันธ์กับมือขวาด้วย
ใช่พอมือพอพอพอมือขวาลงปุ๊บมือซ้ายหลบ เวลามือขวาจะงัดขึ้นปุ๊บมือซ้ายดันเข้าไป ดันเข้ามา
อืม
เวลาลงปุ๊บมือซ้ายหลบ
หลบนิดนึงแต่ต้องให้ปลายเข็มถูกตัวปลอกเข็ม
หลบใช่ ใช่ แต่พอปล่อยพอพอเข็มถูกปอกบอกนิ้วปุ๊บ
เข็มขึ้น ดันปลอกเข้าไปให้ชนเข็ม
ดันปอกเข้าไปให้ถึงหัวเข็มแล้วก็ดันขึ้น เราไม่ต้องเอาสเต็ปยาวมากแค่เป็น